วันนี้แพตตี้มีไอเดียใหม่ค่ะแพตตี้จะมา create ก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้แปลกตาขึ้นกว่าเดิม และแพตตี้ลองทำดูแล้วนะคะ ไม่ยากเลยค่ะแพตตี้ได้ใส่ไอเดียลงไปในจานนี้นะคะเป็น gastronomy ชนิดหนึ่งที่ทำให้จานนี้มันมีความ modern และก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะทำให้จานนี้ perfect มากยิ่งขึ้นค่ะ และแถมอร่อยมากๆด้วยแพตตี้ confirm ไม่ก๊อก
Work from home กินหรูอยู่บ้าน
ก๋วยเตี๋ยวหลอดมีจุดกำเนิดมาจากอาหารของชาวจีน ซึ่งก๋วยเตี๋ยวหลอดที่คนไทยรู้จักนั้น มาจากอาหารที่ชื่อว่าซาห่อฟั่น เป็นการนำแป้งข้าวเจ้ามานึ่งจนกระทั่งเป็นแผ่นบางๆ แล้วตัดเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว ในเวลาต่อมาได้นำแผ่นแป้งก๋วยเตี๋ยวชนิดนี้มานึ่งให้สุกแล้วห่อไส้ ที่ด้านในมักจะเป็นไส้กุ้ง และประทานคู่กับซีอิ๊วดำที่มาผสมกับซีอิ๊วขาว แล้วบางคนเรียกเมนูชนิดนี้ว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดฮ่องกง วันนี้แพตตี้จะมาเปลี่ยนก๋วยเตี๋ยวหลอดฮ่องกงที่ทำจากเส้นก๋วยเตี๋ยวสีขาว ให้กลายเป็นเส้นใสกับเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดใสสไตล์ฮ่องกง ใน Work from Home กินหรูอยู่บ้าน ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเริ่มจากการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งแพตตี้อยากจะสร้างความแปลกใหม่ให้กับเมนูนี้นะคะ ด้วยการเปลี่ยนจากเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดธรรมดาเนี่ยกลายเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบใส แพตตี้จะใช้นี่เลย นี่แพตตี้ใช้ตัวนี้เลย วุ้นผงตาโทรศัพท์พร้อมตอบรับทุกไอเดีย แพตตี้ก็จะใส่วุ้นผงนะคะ ทั้งหมด 5 ช้อนชาค่ะ หรือว่าเทคนิคง่ายๆเนี่ยก็คือน้ำ 100 ml เท่ากับวุ้นผง 1 ช้อนชาค่ะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องใช้วุ้นผงให้ถูกสัดส่วน เพราะถ้าผิดสัดส่วนเมนูก็จะออกมาไม่สมบูรณ์แบบได้ค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะนำตัววุ้นที่เราผสมกับน้ำเปล่าเนี่ยมาคนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาอุ่นตัววุ้นผงกับน้ำนะคะ ให้เข้ากัน หลังจากวุ้นของเรานะคะ เย็นตัวลงเราก็จะนำมาใส่ในตัวแม่พิมพ์ของเรานะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ตัววุ้นนะคะ ของเราเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนที่เราจะมาทำไส้กุ้งกันค่ะ เราจะนำกุ้งของเรานะคะมาใส่เกลือพริกไทยน้ำมันงานะคะ ลงไปให้เขามีความฉ่ำแล้วก็มีกลิ่นเนาะ เราก็จะตั้งกระทะด้วยน้ำมันงานะคะ ให้กระทะของเราเนี่ยร้อนแล้วเวลาเราใส่กุ้งเข้าไปเนี่ยกุ้งก็จะมีความกรอบเด้งมากขึ้นค่ะ อันนี้เราจะลองโชว์เก่านิดนึง โอ้ยเมื่อกี้สวยเลยอ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาทำซอสสไตล์ฮ่องกงกันเลยค่ะเราก็จะใส่สต๊อกไก่เหล้าจีนนะคะน้ำตาลนะคะซอสปรุงรสต่อไปนะคะน้ำมันงาซีอิ๊วดำหวานค่ะ คนจนกว่าส่วนผสมเรานะคะ mix เข้ากันดีหลังจากนี้นะคะเราก็จะมาละลายตัวซอสเรานะคะเคี่ยวจนกว่าซอสของเราเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากขึ้นค่ะโอ้โห นี่นะคะ มาถึงขั้นตอนที่พี่อยากนำเสนอทุกคนมากเลยนะคะนั่นก็คือขั้นตอนในการทำคาเวียร์ค่ะซึ่งคาเวียร์เนี่ยมันเป็นลูกเล่นหรือว่า gastronomy ที่ทำให้อาหารของเราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นค่ะซึ่งอุปกรณ์ใช้แค่2อย่างเท่านั้นเองค่ะมีเพียงวุ้นผงตราโทรศัพท์นะคะแล้วก็ซอสพอนสึค่ะเพราะว่าแพทตี้อยากจะเอารสชาติของซอสพอนสึเนี่ยมาแทนตัวจิ๊กโชว์ค่ะมันมีรสชาติที่ความเบามากขึ้นแล้วก็มีกลิ่นของความเป็นส้มค่ะซึ่งจะทำให้จานนี้ perfect มากยิ่งขึ้นค่ะ ใส่วุ้นผงลงไปเลยตัวนี้นะคะใช้พอนสึทั้งหมด 50 ml นะคะต่อวุ้นผงครึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากเราผสมตัววุ้นผงกับตัวพอนสึเข้าด้วยกันแล้วนะคะแล้วก็จะใส่ตัวส่วนผสมลงไปในหม้อของเรา ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำให้คาเวียร์ของเราเป็นก้อนโดยการเอาน้ำมันเนี่ยไปแช่เย็นนะคะจนกว่าเขาจะมีอุณหภูมิที่ต่ำลงแล้วก็เอาตัวพอนสึของเรานะคะใส่ลงไปในหลอด syringe นะคะ เราก็จะค่อยๆหยดตัวคาเวียร์ของเรานะคะให้เป็นเม็ดๆลงไปในน้ำมันเย็นนะคะเพื่อให้เขาจับตัวเป็นก้อนเป็นเหมือนเม็ดไข่ปลาคาเวียร์เลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมากรองตัวน้ำมันออกจากตัวคาเวียร์กันนะคะ กรองให้เหลือแต่เม็ดคาเวียร์ของเรา และหลังจากเรากรองเรียบร้อยนะคะเราก็จะเอาคาเวียร์ของเราเนี่ยมาล้างในน้ำเย็นเล็กน้อยนะคะให้ตัวผิวของคาเวียร์มีความตึงมากขึ้น ตอนนี้นะคะคาเวียร์ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการจัดจานกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะก็คือจะมีตัวแผ่นแป้งก๋วยเตี๋ยวที่พี่ทำไว้ตอนแรกเนาะแซะลงไปนิดนึงแซะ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 พลิกเขาออกมานะคะก็ยกออกมาเป็นแป้งใสแบบนี้เลยค่ะ ตัวไส้นะคะเราก็จะใช้กุ้งของเรานะคะลงไปประกอบเลย เราจะม้วนตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดแป้งเลยนะคะ เขาก็จะออกมาแบบนี้ หลังจากนี้นะคะก็จะเอาตัวแป้งที่เราตัดไว้เนี่ยลงจานกันเลยค่ะขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่แพตตี้ว่าน่าจะยากที่สุดนะเพราะว่า เราต้องค่อยๆประคองตัว ก๋วยเตี๋ยวหลอดของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะมาตกแต่งตัวหน้าก๋วยเตี๋ยวหลอดกันค่ะนำตัวซอสของเราราดลงไปบนก๋วยเตี๋ยวหลอด นี่ราดลงไปเลย ผักชีกระเทียมและพริกชี้ฟ้าค่ะ เราก็จะใส่คาเวียร์ลงไปเลยนะคะ คาเวียร์เนี่ยจะเพิ่มความสนุกในการทาน แล้วก็เพิ่มรสชาติให้ตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดเราด้วย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดใสสไตล์ฮ่องกงของแพตตี้นี่ เป็นไงล่ะคะ น่าทานใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ถูกนำมาสร้างสรรค์ใหม่ด้วยวุ้นผงตราโทรศัพท์ให้กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดใสสไตล์ฮ่องกง ภายในอัดแน่นไปด้วยกุ้งเนื้อเด้ง และปรับเปลี่ยนรสชาติให้มีความแปลกใหม่ด้วยพอนสึแคเวียร์ตัดกับรสชาติของน้ำซอสสไตล์ฮ่องกง เป็นการผสานระหว่างรสชาติดั้งเดิม และ create ในแบบแพตตี้ในเมนูจานนี้ เพียงแค่เราใส่ไอเดียก็สามารถสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ ไม่ให้จำเจกับรสชาติแบบเดิมๆ เพื่อนๆ อย่าลืมลองไปทำตามกันนะคะใน Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.